สวัสดีค่ะ เด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ ในหมวดชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้อาจารย์สุภาจะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมการพับผ้าห่มนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในถุงเพื่อที่จะนำกลับบ้านนะคะ ในวันศุกร์ค่ะ เด็กๆพับผ้าห่มได้หรือยังคะ มาช่วยกันพับผ้าห่มเลยนะคะ ค่ะเด็กๆดูสิคะ วันนี้อาจารย์สุภามีผ้าห่มผืนเล็กของเด็กๆนะคะ แล้วก็มีถุงค่ะสำหรับใส่ผ้าห่มนะคะ เรามาพับผ้าห่มกันเลยนะคะ อันนี้คือผ้าห่มของโนโซมิค่ะ เห็นไหมคะ ผืนมันก็ไม่ใหญ่มากพอดีตัวของเราเลยนะคะ เด็กๆ อ้าว เรามาลองพับกันเลย เห็นไหมคะ เราจะเอามุมชนกับมุมนะคะ แล้วเราก็อาจจะสะบัดนิดนึง ดูสิ อ้าว มุมตรงไหม ยังไม่ตรงกันเลย เห็นไหมคะ เราต้องจัดให้มันตรงเพื่อที่มันจะได้เข้าไปในกระเป๋าได้นะคะ เราก็พับอีกข้างหนึ่งให้ชนกันเลย โอ้ พับแล้ว เราทำไมคะ อันนี้มันเป็นกระเป๋านี่มันเป็นกลมๆนะคะ เราก็ม้วนก็ได้ค่ะ เราพับหรือเราม้วนนะคะ ม้วนม้วนม้วน ม้วนเสร็จแล้วทำไมคะ เปิดปากถุงนะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนกับเราใส่ปลอกหมอนเลยค่ะเด็กๆ ถ้าข้างนั้นไม่ถนัดเราหมุนมาข้างนี้ก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปในกระเป๋าเลยค่ะ เราอาจจะใช้มือทั้งสองข้างช่วยกันเลย เข้าไปยังคะ อ๋อ เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำไมคะ ดึงตรงนี้ค่ะ ผ้าห่มเราจะได้ไม่หลุดเห็นไหมคะ มันจะมีปมให้เราดึง เราดึงมาได้แล้ว ตอนนี้เราทำไมคะ เราสามารถหิ้วกลับบ้านได้แล้วค่ะเด็กๆ โอ้ หิ้วไปได้เลย กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา เราก็สะพายเลยค่ะ กระเป๋าผ้าห่มกลับไปบ้านได้เลยค่ะ ค่ะ เด็กๆลองไปพับผ้าห่มดูนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีถุงผ้าแบบนี้เด็กๆอาจจะพับแล้วก็วางไว้บนเตียงได้ค่ะ เป็นการช่วยเหลือตัวเองนะคะ ค่ะจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กได้พึ่งพาตนเองได้นะคะ ใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ มีพัฒนาการทางกล้ามเนื้อมือและสายตาเด็กสามารถพับผ้าห่มได้นะคะผ้าห่มของตัวเองผืนเล็กๆพับแล้วก็เก็บเข้าไปในซองนะคะเพื่อที่จะหิ้วกลับบ้านนะคะ มาพับกันเลยค่ะ